ขอเชิญร่วมบุญใหญ่ เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดป่าคันธวังโสภาวนา หลวงพ่อสมควรคันธวังโส พระมหาเถระสายวัดป่า ผู้ที่มีจริยวัตรงดงาม ลูกศิษย์ในองค์หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ สายพระป่ากรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เนื่องด้วยหลังคาศาลาการเปรียญ ณ วัดป่าคันธวังโสภาวนา เกิดน้ำรั่วซึม ทำให้พระภิกษุสงฆ์ในวัด และฆราวาสญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม ได้รับความเดือดร้อน บางรายถึงกับลื่นล้ม หัวฟาดพื้นมาแล้วหลายคน ทางวัดได้ติดต่อช่างผู้ชำนาญงาน ให้เข้ามาแก้ไขซ่อมบำรุงหลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล ยังมีน้ำรั่วซึมเช่นเดิม ช่างผู้ชำนาญงาน แนะนำให้ดำเนินการเปลี่ยนหลังคาใหม่ทั้งหมด เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำรั่วซึม ทางวัดป่าคันธวังโสภาวนา จึงใคร่ขอบอกบุญใหญ่ กับฆราวาสญาติโยมผู้ใจกุศลทุกท่าน ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี กองละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีจำนวนจำกัดเพียง ห้าร้อย กองบุญเท่านั้น กำหนดทอดกฐินสามัคคีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศล ที่ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี จะได้รับวัตถุมงคลของทางวัดป่าโสภาวนาเป็นที่ระลึก หนึ่ง ผ้ายันสีจีวร ขนาด สามสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร จำนวน สาม ผืน สอง เหรียญจิกโกพิมพ์ใหญ่ รุ่นแรกและรุ่นเดียว หลวงพ่อสมควรคันธวังโส จำนวนหนึ่งเหรียญ สาม เหรียญเม็ดแตง รุ่นแรกและรุ่นเดียว หลวงพ่อสมควรคันธวังโส จำนวนหนึ่งเหรียญ สี่ พระสมเด็จอัฐิธาตุ หลวงพ่อสมควรคันธวังโส จำนวนสามองค์ ห้า ตะกรุดตะแกรงเหล็ก หลวงพ่อสมควรคันธวังโส วัตถุมงคลจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีประสบการณ์แล้วทุกรุ่นนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่รู้จักหลวงพ่อสมควรคันธวังโส กระผมตูมตามรีวิวพระ ขออนุญาตนำเสนอประวัติให้ฟังดังนี้ครับ ประวัติและปฏิปทาหลวงพ่อสมควรคันธวังโส ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ ที่ตำบลหมากแข้ง อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี โดยคุณแม่จำจันและคุณพ่อกองศิลป์ได้ให้กำเนิดบุตรชายนามว่าสมควร ในช่วงวัยเยาว์เด็กชายสมควรมีนิสัยโอบอ้อมอารี ชอบเข้าวัดช่วยงานพระสงฆ์อยู่เป็นนิจ เช่น กวาดลานวัด อุปถากล้างบาตรหลวงปู่หลวงตาอยู่เป็นประจำ ท่านมีนิสัยชอบเป็นจิตอาสาตามวัดวา โดยเฉพาะวัดป่านิโคธาราม ชอบไปอุปถากรับใช้หลวงปู่อ่อนญาณสิริ พระอริยสงฆ์ลูกศิษย์ยุคแรกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่ออายุย่างเข้าวัยหนุ่มฉกรรจ์ บิดาและมารดาของท่านก็ให้นายสมควรช่วยทำนาทำไร่ เสร็จจากกิจการงานไร่นา นายสมควรมักจะเข้าไปอุปถากบีบนวดให้หลวงปู่อ่อนญาณสิริอยู่เสมอ เมื่ออายุครบถึงเกณฑ์ทหารผ่านจึงกราบขอลาอุปสมบท หลวงปู่อ่อนท่านก็รับปากว่าจะบวชให้ ตอนนั้นก็อายุเต็ม ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ หลวงปู่อ่อนท่านจึงพานายสมควรไปกราบหลวงปู่จันศรีจันททีโป วัดโพธิสมพร เพื่ออุปสมบทในวันที่สาม เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้รับฉายาว่าคันธวังโส หลังจากนั้นพระสมควรได้มาจำพรรษา อุปถากรับใช้หลวงปู่อ่อนถึงสามพรรษา เมื่อหลวงปู่บัวคำได้รู้ข่าวว่าหลานชายได้บวชก็ดีใจ เมื่อมีโอกาสกลับมาที่หนองบัวบานขากลับจะกราบหลวงปู่อ่อนเพื่อขออนุญาตพาหลานชายไปเที่ยววิเวกด้วย หลวงปู่อ่อนท่านก็อนุญาต ในขณะนั้นหลวงปู่บัวคำท่านอุปถากหลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์จึงได้พาพระหลานชายไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชอบฐานสโม และจำพรรษาอยู่ช่วยงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายเรื่อยมา อยู่อุปถากหลวงปู่ชอบห้าปีเต็ม ออกธุดงค์กับหลวงปู่ชอบฐานสโมขึ้นเหนือล่องใต้ และออกธุดงค์ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ลาว พม่า กัมพูชา และหลวงปู่ชอบท่านยังพาไปจำพรรษาอยู่ต่างประเทศอีกหลายแห่ง อาทิเช่น สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย จีน ไต้หวัน และฮ่องกง ต่อมามารดาของท่านป่วยจึงกลับมาเยี่ยม แต่ในยุคสมัยนั้นการเดินทางยากลำบาก จากจังหวัดเลยมายังอุดรธานี เลยได้กราบลาหลวงปู่ชอบกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดในละแวกใกล้เคียงกับโรงพยาบาลที่มารดาของท่านเข้ารับการรักษาตัว ท่านจึงมีโอกาสได้เข้ากราบหลวงปู่เก้า เจ้าอาวาสวัดถ้ำเจีย และมารู้ในภายหลังว่าท่านเป็นหลานหลวงปู่เก้า เพราะท่านมาเยี่ยมโยมมารดา หลวงปู่เก้าท่านเลยให้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัด กับท่านเพราะใกล้โรงพยาบาลไปมาสะดวกและได้จำพรรษาอยู่อุปถากรับใช้หลวงปู่เก้า และหลวงปู่เก้าท่านก็สอนปาติโมกข์ ให้เวลาสี่อาทิตย์กว่าๆก็ได้ขึ้นสวดถวายหลวงปู่เก้าเป็นเวลาหลายปีได้มีโอกาสกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สำคัญหลายรูป เพราะเป็นมือทำกฎถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้กราบปรึกษาครูบาอาจารย์ถึงนิมิตที่ปรากฏ ในทุกๆครั้งที่หลับตา ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ หรือนอนพักผ่อน ก็เป็นภาพเดียวกันทั้งหมด ครูอาจารย์ทั้งหลวงปู่อ่อน หลวงปู่เก้า หลวงปู่ลี หลวงปู่ขาว หลวงปู่ชอบ ต่างให้คำแนะนำเหมือนกันทั้งหมด คือให้แยกตัวออกจากหมู่คณะ ค้นหาตัวเองให้เจอ แล้วจะรู้เอง เพราะบารมีเก่าของท่านสร้างมาแบบนั้น ต่อมาท่านก็ได้ออกธุดงค์ ไปหยุดอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่ง ในเขตของอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ท่านเห็นว่าที่แห่งนี้กันดารและห่างไกลจากชุมชน ท่านจึงได้อยู่จำพรรษาณที่แห่งนั้น ในช่วงแรกๆ ท่านให้ชาวบ้านที่เข้ามาถวายภัตตาหารเช้า ทำที่จำพรรษาให้ที่ต้นฉำฉาใหญ่ และอธิษฐานจำพรรษาอยู่บนนั้นตลอดพรรษา โดยไม่ลงมาแตะพื้นดิน จนหนวดเขาผมยาวรุงรัง ญาติโยมที่นำภัตตาหารไปถวาย ต่างผิดหวังกลับบ้านกันทุกคน เพราะไม่มีทางขึ้น และท่านก็ไม่ตอบรับใดๆทั้งสิ้น ญาติโยมทุกคนได้แต่นับวันรอออกพรรษา ถึงได้เห็นท่านลงมาจากต้นไม้ ผมยาวประบ่าใครพบเห็นต่างก็ตกใจ ท่านเลยปรงผมปรงหนวด นับแต่นั้นเป็นต้นมา มีแต่พระและญาติโยมเวียนกันเข้ามาหากราบท่านอยู่ไม่เว้นวัน บ้างก็มีพระมาขอจำพรรษาอยู่ด้วย แต่ช่วงที่จำพรรษาอยู่บนต้นฉำฉาใหญ่นั้น ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูง ปัจจตังเวทิตโพ วินยูหีติ พระธรรมอันผู้บรรลุจะพึงรู้เฉพาะตัว และท่านได้เปล่งวาจาอธิษฐานไปว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขออธิษฐานจำพรรษา เพียงรูปเดียวตามหัวไร่ปลายนา จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับหมู่คณะ พระสงฆ์จะขออยู่แบบสมถกรรมฐาน ไม่รับกิจนิมนต์ ไม่ออกบิณฑบาต จะขออยู่แบบอนาถาภิกขุ ขอให้สิทธินิมนต์ได้เพียงสองครั้งคือ หนึ่ง มารดา สอง บิดา จนกว่าจะถึงจุดที่ปรารถนา แต่พอออกพรรษา ทั้งพระและฆราวาสญาติโยม ต่างพากันเข้าไปกราบท่าน และท่านมองว่าวันข้างหน้าจะวุ่นวาย และรักษาคำอธิษฐานไว้ไม่ได้ จึงได้เสี่ยงทายในคืนนั้น ปรากฏว่ามีภาพขึ้นให้เห็นในสมาธิ ให้เลือกกลอุบายเอาตัวรอดคือ ถ้าเลือกแมวก็ชื่อว่าหลวงพ่อแมว ถ้าเลือกหมาก็ชื่อว่าหลวงพ่อหมา แต่ถ้าเลือกไก่ก็ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อไก่ ถึงแม้จะเลือกสิ่งไหน ก็ให้ถือเอากรรมฐานเป็นอนาถาภิกขุตลอดสามปี โดยพิจารณาความจริงในสังขาร ไม่แตะหรือตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งทิ้งเป็นระยะเวลาสามปี ท่านจึงเลือกไก่ และถือกรรมฐานอนาถาภิกขุตลอดสามปี คือไม่สรงน้ำ ไม่ปลงผม ไม่ปลงหนวด และเลี้ยงไก่เพื่อเป็นกำแพงป้องกันเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่งได้ธุดงค์มาแถวเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในเขตของตำบลซับพุทรา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านได้เดินสำรวจบริเวณรอบๆ เล็งเห็นว่าเป็นที่สัปปายะ เหมาะแก่การเจริญภาวนากรรมฐาน จึงปักกลดอยู่หลายอาทิตย์ อาศัยน้ำในคลองลำธารเล็กๆ ไว้ส่งน้ำและดื่มฉัน เกิดเหตุอัศจรรย์ จุดที่ท่านเหยียบที่พลานหิน น้ำได้กัดเซาะเป็นรอยเท้าท่าน ยาวหนึ่งศอกจำนวนสามรอย ต่อมาท่านก็ธุดงค์ไปโปรดญาติโยมที่ไร่เหนือ เขตลำบัวพัฒนา อำเภอหนองไผ่ และได้จำพรรษาอยู่ที่นั่น ชาวนาชาวไร่ที่นั่น มักจะทำนา แล้วเอาข้าวเปลือกตากอยู่ในยุ้ง และจู่ๆก็เกิดไฟป่าลุกลาม ไหม้รอบๆยุ้งข้าว ควันขโมงจนมองไม่เห็นอะไร พอไฟมอดดับ เจ้าของเดินเข้าไปดู ปรากฏว่าไฟไหม้แค่ รอบๆยุ้งข้าวเท่านั้น เข้าไปดูในกองข้าวเปลือก เห็นรอยเท้าคนยาวหนึ่งศอกอยู่สามรอยบนกองข้าวเปลือก ต่อมามีญาติโยมเดินเข้าไปหาเห็ดหาหน่อไม้ ได้ไปพบเห็นรอยเท้ายาวหนึ่งศอก ปรากฏอยู่บนทางเดินจงกรมของท่าน ฆราวาสญาติโยมต่างพากันแตกตื่น และเล่าโจทย์ขานกันปากต่อปาก จนมีชาวบ้านไปมุงดูทางเดินจงกรมของท่านมากมาย หลวงพ่อสมควรท่านเลยให้ลูกศิษย์เอาจอบไปขุดกลบรอยเท้า แต่โชคดีที่ก่อนจะกลบทิ้ง ได้มีคนถ่ายภาพเอาไว้ ต่อมามีลูกศิษย์ได้นิมนต์ท่านให้มาจำพรรษาอยู่ที่ตำบลซับพุทราและถวายที่ดินจำนวนสองร้อยไร่ เริ่มก่อตั้งวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จวบจนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อสมควรท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่สามารถยังรู้จิตใจของผู้อื่น ยังรู้อดีตและอนาคต ครั้งหนึ่งหลวงปู่ชอบฐานสโมเคยกล่าวชื่นชมหลวงพ่อสมควรต่อหน้าหมู่คณะว่า หากผมตายไป ท่านสมควรนี่แหละแทนผมได้ ท่านหลุดพ้นแล้ว หลวงพ่อสมควรท่านมักจะพูดเปรยๆกับลูกศิษย์ใกล้ชิดอยู่เสมอว่า ถึงเวลาของหลวงพ่อแล้วนะลูก หลวงพ่อมีอายุขัยแค่ หกสิบสอง ปี วันเกิดปีหน้าก็ครบกำหนดของหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อสมควรท่านยังระบุวันและเวลาที่ท่านจะมรณภาพไว้อย่างชัดเจน คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที และแล้ววันที่ลูกศิษย์ไม่ต้องการก็มาถึงจนได้ หลวงพ่อสมควรได้เกิดอาการหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน มรณภาพต่อหน้าต่อตาลูกศิษย์ในท่านอนตะแคงซ้ายในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่นาทีเดียว สิริอายุ หกสิบสอง ปี สี่สิบสอง พรรษา ร่มไทรใบหนา บัดนี้ได้ล้มลง และจากลาลูกศิษย์ไปแล้ว เหลือเพียงแต่คุณงามความดี ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ระลึกนึกถึง ในระหว่างเคลื่อนย้ายสรีระสังขารของท่าน จากกุฏิไปยังศาลาการประเรียน ได้เกิดฝนตกปรอยๆตลอดทาง เสียงนกยูง เสียงกระรอก และเสียงจักจั่นร้องระงมเซ็งแซ่ทั่วทั้งวัด ต่อมาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ หลังจากนำร่างของท่านเข้าโรงเย็น ปรากฏว่ามวลน้ำเกาะกลุ่ม รวมตัวกันไปเกาะอยู่ที่ไหล่ขวาของท่านเป็นรูปลักษณะคล้ายเจดีย์ เหล่าฆราวาสญาติโยมต่างพากันแตกตื่นในอิทธิปาฏิหาริย์ในวันประชุมเพลิงของท่าน หลวงพ่อสมควรได้สั่งเอาไว้ว่าให้ทำพิธีจุดไฟประชุมเพลิงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที แต่วันนั้นเจ้าอาวาสรูปใหม่ท่านกลัวเตรียมจัดสถานที่ไม่ทัน เลยประชุมหารือกันในสายครูบาอาจารย์ ช่วงนั้นเป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆ เหล่าชายฉกรรจ์พร้อมใจกันยกโลงศพของท่านขึ้นบ่า เพียงเท่านั้นก็เกิดเสียงฟ้าร้องดังสนั่น และมีฝนตกลงมาห่าใหญ่ ราวกับฟ้ารั่ว พอถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง สร้างความประหลาดใจให้แก่ฆราวาสญาติโยมที่มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก หลังจากประชุมเพลิงท่านเสร็จประมาณเที่ยงคืน ผู้คนต้องแตกตื่นกันอีกครั้ง เมื่อมองเข้าไปในเชิงตะกอน ปรากฏแสงระยิบระยับ อัฐิธาตุของท่านได้แปรสภาพเป็นพระธาตุเกือบทั้งหมด แตกต่างกันไป ทั้งฟัน ทั้งอัฐิ และน้ำเลือดน้ำหนอง เกาะที่ตรงตะแกรงเหล็ก และได้แกะออกเป็นเม็ดๆ ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดป่านิโคธาราม บางส่วนได้อัญเชิญกลับมาที่เพชรบูรณ์ ประดิษฐานณวัดป่าคันธวังโสภาวนา หมู่ที่เก้า บ้านเขาถ้ำพัฒนา ตำบลซับพุทรา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าศิษยานุศิษย์สืบต่อไปครับ สำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศล ท่านไหนอยากจะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี เชิญติดต่อได้โดยตรงกับพระอาจารย์ปราโมทย์ โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ย้ำ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หรือจะติดต่อผ่านผมก็ได้ครับ ตูมตามรีวิวพระ ยินดีเป็นสะพานบุญให้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ